ตุ๊กดวงตาเคลียร์ทุกเม็ดหลังว่อนคลิปสนทนาธรรมอดีตอาจารย์พระคมถาม ทำบุญกับมิจฉาชีพโดยไม่รู้ได้บุญไหมก่อนได้คำตอบสุดโป๊ะ อาตุ๊กดวงตาเคลียร์ทุกเม็ดว่อนคลิปสนทนาธรรมอดีตอาจารย์พระคมคำถามโป๊ะมาก จากกรณีที่จับกุมนายคมคงแก้วหรืออดีตพระอาจารย์คมอภิวโรอดีตประธานฝ่ายสงฆ์วัดป่าธรรมคีรี พร้อมนายวุฒิมาหรือพระหมอเจ้าอาวาสวัดป่าธรรมคีรีอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาและ นางสาวจุฑาทิพย์ภูกดีวโรชุพันธ์น้องสาวของนายคมสามผู้ต้องหาในคดียักยอกเงินวัดป่าธรรมคีรีหนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านบาทภายหลังการจับกุมทางเจ้าหน้าพยายามที่จะค้นหาหลักฐานต่างๆเพิ่มเติม เบื้องต้นพบผู้ต้องหามีการซุกซ่อนเงินของกลางไว้ที่บัญชีน้องสาวของนายคม รวมทั้งเงินสดที่บรรจุในกระเป๋าไว้เป็นอย่างดี รวมๆแล้วกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบล้านบาทอีกทั้งมีการขยายผล จนพบทองคำเงินสดขุดฝังไว้บนเขาบริเวณหลังวัดอีกจำนวนมาก เกี่ยวกับเรื่องนี้ขณะโลกโซเชียลต่างขุดคลิปวิดีโอขณะที่นายคม ยังเป็นเจ้าอาวาสวัดป่าธรรมคีรีสนทนาธรรมกับตุ๊กดวงตาตุงคมณีในรายการชีวิตไม่สิ้นหวัง โดยช่วงหนึ่งตุ๊กดวงตาสอบถามว่าสมมุติว่าเราไม่ทราบว่าเขาเป็นมิจฉาชีพแล้วเราทำบุญไป อย่างนี้เราจะได้บุญไหม ด้านอดีตพระคมตอบว่านี่สำคัญมากยิ่งเราตั้งจิตเป็นกุศลเพียงไร ยิ่งเป็นอาวุธร้ายยิ่งเป็นไฟร้อนให้กับผู้ที่นำไปใช้ไม่ถูกทางเพียงนั้นเจริญพร ล่าสุดตุ๊กดวงตาได้ออกมาชี้แจงเรื่องดังกล่าวระหว่างร่วมงานแถลงข่าวโรงพยาบาลศัลยกรรมธีรพร ครบรอบ สี่สิบ ปีที่ไอคอนซีเนคอนิกไอคอนสยามว่าถูกรับเชิญจากรายการชีวิตไม่สิ้นหวังให้ไปเป็นพิธีกรสัมภาษณ์อดีตพระอาจารย์คม ก็ไปด้วยใจที่เป็นกุศลไม่ได้คิดค่าตัวอะไรด้วยเพราะคิดว่าเป็นการบำรุงพระพุทธศาสนา จะมีคำถามต่างๆนานาเยอะแยะไปหมดคนตัดคลิปเก่งมากเลือกเอาคำถามที่มันโป๊ะมากเลย หลายคนบอกแม่เป็นผู้มาก่อนการผู้มาก่อนการใช่คือเราสัมภาษณ์ไปเราก็ไม่รู้ว่าอะไรมันจะเป็นอะไรเราไม่ทราบเลยนะคะ ไม่คิดเลยด้วยซ้ำว่ามันจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นต้องชื่นชมคนตัดคลิปว่าตัดคำถามได้ตรงมาก กระอักกระอ่วนใจไหมที่เราต้องมีชื่อหรือภาพเราออกมาด้วย ไม่กระอักกระอ่วนใจเพราะเราก็ไปทำหน้าที่ตามที่เราได้รับมอบหมาย แล้วก็ไปทำหน้าที่ด้วยใจที่บริสุทธิ์คิดว่าสิ่งที่ตัวเองไปทำเป็นการบำรุงพระพุทธศาสนา เชิดชูพระพุทธศาสนาให้คงอยู่ต่อไป ถ้าจะบอกว่าเป็นลูกศิษย์เราก็เป็นลูกศิษย์นะ เพราะตอนที่เราก็เป็นลูกศิษย์เราก็ไม่รู้ว่าเหตุการณ์มันจะเกิดขึ้นแบบนี้ถูกไหม เป็นพระที่เราเคารพเพราะว่าท่านเทศเก่งมากเราก็เอาคำสอนของท่านมาใช้ปรับปรุงตัวเราเองในชีวิตประจำวันได้ท่านก็เทศตามพระสูตร ตามคำของพระพุทธเจ้าเรียกว่าเราเอาคำสอนของพระพุทธเจ้ามาใช้ในชีวิตประจำวัน หลังจากเหตุการณ์นี้จะมีคนเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาน้อยลงแม่อยากบอกอะไร อย่าเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาน้อยลงมันเป็นเรื่องส่วนบุคคลพระพุทธศาสนาก็ยังคงอยู่ แล้วก็ยังคงเป็นพระพุทธศาสนาที่ดีมากๆสำหรับชาวพุทธอย่างเรา คนอาจจะมองว่าแม่สนับสนุนอดีตพระอาจารย์คมถามว่าตอนนั้นตอนที่ยังเป็นพระอยู่แม่ก็ยอมรับว่าสนับสนุนเพราะว่าท่านเทศดี โดยที่แม่ก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นมันเป็นเหมือนกึ่งกึ่งวิบากกรรมเหมือนกัน แต่แม่ไม่กระทบอะไรเราวางใจได้คือเราฝึกปฏิบัติมาพอสมควร เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นถามว่ากระทบใจเราไหมนิดนึงค่ะ แต่สามารถวางได้แล้วเพราะว่าเราไม่ได้ทำอะไรผิด เราทำด้วยใจบริสุทธิ์แต่พอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ใจก็ยังบริสุทธิ์อยู่ในขณะที่ทำรายการใจเราบริสุทธิ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ตอนนี้ก็ต้องแยกแยะว่ามันเป็นเรื่องส่วนบุคคล การที่เราจะทำบุญต่อต่อไป ต่อไปนี้ทำบุญอะไรก็ต้องระวังให้มากขึ้น ต้องศึกษาแต่อย่างว่านะสำหรับอดีตพระอาจารย์คมมันศึกษายากเหมือนกันเนอะเพราะมันไม่ได้มีวี่แววอะไรเลย เป็นวิบากร่วมกับท่านเหมือนกันมั้งคงน่าจะเคยทำอะไรร่วมกันมาสักนิดนึง คำถามที่แม่ถามในรายการวันนั้นก็คงจะใช้ได้ในวันนี้ ก็ใช้สำหรับคนทั่วไปได้เลยจริงๆท่านก็บอกว่าอยู่ที่เจตนาถ้าเราเจตนาดีบุญเราได้แน่นอน แต่ว่าบุญที่ได้ก็อาจจะน้อยลงตรงที่ว่าไม่ได้ทำบุญกับผู้ที่เป็นสุปฏิปันโน